โอ้ยพี่น้องดูฮะ ลูกอะไรเอ่ยเนี่ย ลูกดกมากๆเลยฮะ เล็กๆเขียวๆเนี่ย ใครรู้จักบ้าง นะ กิ่งก็มีหนามนะ ก็เป็นไม้ตระกูลปาล์มนะ อันนี้ก็คือปาล์ม12ปันนานะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวน ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์อีก ต้นหนึ่งนะ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ถือว่า น่าสนใจนะ ก็เป็นไม้ประดับที่ หลายคนกำลัง ตามหาเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นไม้ตระกูลปาล์มที่ชื่อว่า12ปันนานะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่า สวยงามนะรูปทรงสวยงามนะ หายาก แต่ที่นี่เรามีไม้ที่หลากหลายมากๆเลย และที่สำคัญคือ ไม้ชนิดนี้มันสามารถที่ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด เห็นไหมฮะ เมล็ดของเขาเนี่ยฝักของเขาไอ้ลูกของเขาเนี่ย เป็นร้อยเป็นพันเลย เพราะฉะนั้นมันสามารถที่จะ ขยายพันธุ์ได้อีกเยอะแยะเลยถ้าเรารู้จักที่จะเก็บไปขยายพันธุ์ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าลูกของเขาเป็นยังไง เนี่ยฮะไม้ตระกูลปาล์มที่ ใช้ในการประดับสวยงามนะ คือต้น12ปันนานะ ก็เป็น ไม้ใบที่ ถือว่าสวยงามอีกชนิดหนึ่ง แต่ที่สำคัญเขามีหนามนะ มีหนามเหมือนพวก ปาล์ม อินทผลัมนะคล้ายๆกันนะ เนี่ย ไม้ตระกูลปาล์มในส่วนใหญ่ก็ จะมีต้นเพศผู้เพศเมียเหมือนกันนะ ต้นไหนที่สามารถออกลูกได้ก็แสดงว่าเป็นเพศเมีย นี่ต้นนี้ เพศเมียแน่นอน มี ลูกเต็มไปหมดเลยเยอะมากๆ ลูก ที่ยังไม่แก่เนี่ยจะมีสีเขียว พอแก่จะออกโทนสีดำนะสามารถที่จะเก็บเอาไป เพาะขยายพันธุ์ได้นะ ต้นใหญ่ๆนี่ราคาไม่ธรรมดาหลายร้อยนะฮะนะ หลักพันก็มี จริงถ้าเป็นพวกไม้ขุดล้อมเนี่ยหลักพันหลักหมื่นเลยล่ะนะ นี่ลูก ดกมากๆเลยฮะนี่ ลูกเขาไม่ได้ใหญ่นะ เล็กๆฮะ เล็กกว่านิ้วก้อยเราอีก นะประมาณสักครึ่งหนึ่งนะ เนี่ยมันเหมือนกับพวกลูกหมากลูกอะไรฮะแต่ว่ามันจะเล็กแค่นั้นเอง ลูกสุกนี่ก็จะออกโทนสีดำนะสามารถที่จะเอาไป เพาะขยายพันธุ์ได้นะนาเล็กก็ พิสูจน์แล้วนะเพาะขยายพันธุ์ได้แน่นอน เนี่ยแต่ละเมล็ดเนี่ยเอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้สัก ต้นสูงประมาณสัก คืบหนึ่ง 2-3 ใบเนี่ยก็ต้นละ5 บาทก็ได้ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย นี่ เป็นพันเป็นหมื่นลูกเลย เดี๋ยวนาเล็กจะพาไปดูต้นที่มันมีลูกแก่ ส่วนต้นที่อยู่ริมคลองตัวนี้ ไม่ติดฝักไม่ติด อะไรก็แสดงว่าต้นนี้น่าจะเป็นต้นตัวผู้ มีรังนกด้วยนั่นน่ะ นี่บรรยากาศแบบนี้เลย นี่แหละปลูกประดับสวยงามมากๆเลยฮะนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่มันเป็นต้นที่มันมีลูกสุกแล้วนะเดี๋ยวไปดูกัน ต้นอีกต้นหนึ่งถือว่า น่าจะเริ่มสุกแล้วนะนี่ ลูกเขาก็จะออกโทนสี น้ำตาลนะ สีดำๆนะ คล้ายๆลูกว่านะ เนี่ย ก็ สามารถที่จะเอาไปเพาะได้นะ แต่ก่อนโซนนี้ก็เยอะเหมือนกันแสดงว่ามีคนเก็บไปแล้วบางส่วน นะ นี่ นี่แหละ การที่เรามี ต้นไม้ต้นพันธุ์พวกนี้มันก็สามารถที่ทำให้เราสามารถเก็บเอา เมล็ดของเขาไปเพาะได้ เพาะง่ายมากเลยฮะนะ ไปหว่านลงดินเนี่ย เท่าไหร่ก็เกิดแทบเท่านั้นแหละ สุดยอดจริงๆฮะน้าเล็กก็เพาะไว้พอสมควรเหมือนกัน นะ วันนี้ก็พามา ชมกันนะว่า ลูกอ่อนเป็นยังไงลูกแก่เป็นยังไง นะ สำหรับต้น ปาล์ม12ปันนานะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ